ปฏิบัติการไวรัสวิทยาและเซลล์เทคโนโลยีไบโอเทคนะฮะได้เผยข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 เป็นความหวังของมวลมนุษยชาติเลยนะ เพื่อรับมือการระบาดของเชื้อโควิด -19 ที่มันกลายพันธุ์เรื่อยๆ เราปฏิเสธไม่ได้คุณผู้ชมว่ามันกลายพันธุ์เรื่อยๆจริงๆ เดี๋ยวจะมีสายพันธุ์ชื่อแปลกๆออกมาเนี่ยนะฮะยุโรปทดลองฉีดวัคซีน 3 แบบ หลังพบว่าวัคซีนแอสตราเซเนกามีปัญหาเรื่องลิ่มเลือด ทั้งนี้นะครับพบว่าวัคซีนแอสตราเซเนกามีปัญหาในหลายประเทศในยุโรปจากการที่พบว่ามีลิ่มเลือด จึงจำกัดให้คนที่มีอายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยฉีดเท่านั้น และทำให้คนหนุ่มสาวที่ได้รับวัคซีนแอสตราในเข็มแรก ต้องไปฉีดวัคซีนชนิดอื่น โดยเฉพาะวัคซีนแบบ mRNA ของไฟเซอร์ จากนั้นนะครับได้มีการทดลองจากโรงเรียนแพทย์ของเมืองฮันโนเวอร์เยอรมนีนะครับที่ได้ทำการศึกษาแบ่งเป็น 3 กลุ่มที่น่าสนใจดังต่อไปนี้ครับคุณผู้ชม 1 ก็คือกลุ่มคนที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มเดียว 2 ก็คือกลุ่มคนที่รับวัคซีนแอสตราเซเนกา2 เข็ม 3 ครับคนที่ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาต่อด้วยไฟเซอร์โดยให้เข็มที่ 2 ภายใน 73-74 วัน หรือว่าใน 10 อาทิตย์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม ผลการวิจัยนะครับฉีดแอสตราเซเนกาต่อด้วยไฟเซอร์ได้ผลดีมาก ตามข่าวใช้คำนี้เลยบอกว่าภูมิขึ้นสูงปรี๊ด
อื้อฮือ
สูงมากภูมิขึ้นสูงมากเลยฮะ จากนั้นทีมวิจัยได้นำผู้ทดลองเนี่ยมาตรวจหาภูมิคุ้มกัน ทั้งในรูปแบบแอนติบอดียับยั้งไวรัสพันธุ์ต่างๆ ทั้งสายพันธุ์ดั้งเดิมอัลฟาสายพันธุ์อังกฤษเบต้าแอฟริกาแกมมาบราซิล แต่ไม่มีสายพันธุ์เดลต้าก็คือโควิดสายพันธุ์อินเดีย ตลอดจนดูการกระตุ้นของ T เซลล์ด้วย ผลการทดลองปรากฏว่าการฉีดวัคซีน mRNA เป็นเข็มที่ 2 ต่อจากวัคซีนของ AstraZeneca สามารถกระตุ้นการสร้างแอนติบอดีได้สูงมากๆนะฮะคุณ ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยก่อนหน้านี้ โดยการฉีดวัคซีน 2 เข็มต่างชนิดกัน เมื่อทดสอบกับไวรัสกลายพันธุ์ทั้ง 3 ชนิด ยังสูงเพียงพอในการยับยั้งเชื้อ แต่อาจจะลดลงมาบ้างในสายพันธุ์เบต้าแต่ไม่มากนักนะครับสรุปง่ายๆก็คือการฉีดวัคซีนโควิดที่เป็น mRNA Pfizer Moderna นี่นะครับเป็นเข็มที่ 2 สามารถกระตุ้นภูมิได้ดีมากๆ และน่าจะรับมือไวรัสได้ทุกตัวด้วยได้ทุกตัวเลยนะครับฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2
ค่ะ
เข็ม ระวังป้องกันโควิดสายพันธุ์เบต้าและแกมมาไม่ดีนะฮะ อย่างไรก็ตามครับข้อมูลนี้ยังมีความน่ากังวลนะการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2 เข็มมีผลอย่างดีในการยับยั้งโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมแล้วก็สายพันธุ์อัลฟาแต่กลับได้ผลที่ไม่ค่อยดีในการยับยั้งโควิดสายพันธุ์เบลต้าและแกมมาส่วนการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มเดียวได้ผลดีกับการยับยั้งโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมแต่น้อยเกินไปที่จะยับยั้งโควิดกลายพันธุ์ทุกตัวคือเหมือนตอนนี้ แสงสว่างของเรานี่คุณผู้ชมมันมาจากการทดลอง
ค่ะ
มันมาจากการทดลองนะฮะก็คือทดลองกับคนทดลองกับสถานการณ์จริงนี่แหละใครจะไปรู้ว่าสถานการณ์ฉีดแอสตราเซเนกาและคนหนุ่มสาวที่นั่นเขาฉีดต่อไม่ได้เพราะมีปัญหาใช่ไหมฮะเรื่องลิ่มเลือดก็เลยไปฉีดไฟเซอร์แทน
อืม ค่ะ
ดันเป็นผลที่มีภูมิคุ้มกันขึ้นแบบสูงปรี๊ด
ค่ะ
ฮะ
คล้ายๆที่หมอยงบอกอ่ะมันมีความหวังแหละ
ฮะ
อืม